ช่วงที่ 2 ของรายการเราครับ กว่าจะมาเป็นวันนี้เสนอตอนจอโทรศัพท์มือถือ โอ้โห
ครับผมโอ้โห
นี่ นะฮะหลายคนบอกว่าเอ้ากว่าจะมาเป็นจอโทรศัพท์มือถือไม่เห็นจะยากเลย
ว่าด้วยจอนี่ อืมนั่นสิ
ก็เห็นโรงงานเขาปั๊มใส่สายพานออกมาปัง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 
ปึ้งปึ้งปึ้งเสร็จแล้ว
ใช้เวลาไม่ถึงวินาทีก็ออกมาเป็นจอมือถือแล้ว
ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ อันนี้เราจะเล่าถึงประวัติศาสตร์และที่มาที่ไปและวิวัฒนาการของเขา
จริงๆครับผม
นะฮะ
ในเรื่องของจอโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าน่าสนใจตรงที่ว่ามันทัชสกรีน
ครับ
ส่วนใหญ่ที่คนนิยมใช้ทัชสกรีนเนี่ยก็มาจากมือถือนี่แหละ
ใช่
จริงๆทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยจอทัชสกรีนมันมีในคอมพิวเตอร์มาตั้งนานแล้ว
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะไอ้ที่เราเคยไปเห็นตามตู้
ครับ
kiosk แล้วกดเล่นกดตามนิทรรศการต่างๆอย่างเงี้ย
ครับ
เราเคยเห็นอยู่แล้วแต่เราก็ไม่ค่อยสะดุดไม่ค่อยว้าวกับไอ้การคลิกจอทัชสกรีนจนกระทั่งมาใช้ในโทรศัพท์มือถือนี่แหละ
ครับ อืม
พอใช้ในโทรศัพท์มือถือเริ่มมีโทรศัพท์บางเจ้า
ครับ
ขยายได้แล้วก็ติดมือภาพแบบมันสามารถ
โอ้โห
smooth ได้เนี่ย
ปั่นฟิวขึ้นไป
หมุนอะไรเงี้ย
นะฮะ
มันทำให้อ๋อเทคโนโลยีจอในโทรศัพท์มือถือเนี่ย
ครับ
มันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ในสมัยก่อนเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องจอเราก็ต้องย้อนกลับไปนะถ้าก่อนมือถืออีกนะ
อืม เอาก่อนมือถืออะโอเค
เราต้องย้อนกลับไปนู่นเนี่ยจอทีวี
จอทีวีเลยใช่ไหม
จอทีวียุคแรกก็จะเป็นหลอดภาพ CRT เนาะ
ครับผม
นะฮะ
อืม
Cathode Ray Trace อะไรสักอย่างตัวย่อ
โอ้โห โอ้โหมีแคโทดด้วย
<laughs> นะฮะไปนู่นเลยนะครับแล้วยุคหลังๆเราก็เริ่มพัฒนามาเป็นจอ
ครับ
LCD
ครับ
นะครับก่อนจะเป็นจอ LCD เนี่ยเราจะมีจอชนิดหนึ่งที่เรียกว่า TFT
TFT อ่า
นะฮะจอ TFT นี่แหละเป็นจอที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ของโทรศัพท์มือถือยุคแรกๆอุปกรณ์พกพายุคแรกๆเนี่ยเราสามารถนำเอาจอ TFT ตัวนี้มาใส่อุปกรณ์เล็กๆอย่าง Apple Newton นะครับเป็นเครื่อง
อืม
PDA เครื่องแรกของโลก
ครับผม
ก็เป็นจอ TFT
ครับผม
จอ TFT เนี่ยมันจะไม่มีทัชสกรีน
ครับ
สังเกตไหม
อืม
PDA ยุคแรกต้องใช้ปากกาสไตลัส
อ๋อเออใช่ใช่
จิ้มหน้าจอ
ครับผม
นะฮะนี่คือโครงสร้างของ
อืม
TFT นะครับ
ครับ
TFT เนี่ยจริงๆก็เป็นจอ LCD ชนิดหนึ่งนะ
อ๋อครับ
แต่ว่าเนื่องจากคุณสมบัติของชั้นบนสุด
อืม
ของหน้าจอเขาเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นจอแบบนิ่มๆซึ่งมันจะไม่สามารถใช้นิ้วแตะลงไปได้
ครับ อ๋อ อืมเป็นจอนิ่มๆเฉยๆ
เป็นจอนิ่มๆมันก็เลยไม่สามารถทำทัชสกรีนได้
ครับ ครับผม
พอยุคต่อมานะครับจาก TFT เนี่ยซึ่งความสว่างก็ไม่มาก
ครับ ครับ
วัสดุจอก็สีสันก็ไม่สดใสเพราะว่าจอมันนิ่มๆนะหน้าผิวบนสุดเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นวัสดุแบบนิ่มๆซึ่งมันจะเป็นตินฟิล์มครับมันไม่ใช่กระจก
ครับ อ๋อ ครับ
มันจะเป็นแผ่นฟิล์มชนิดหนึ่ง
อืมใช่
เขาก็เลยพัฒนาต่อมาเป็นจอ LCD
เป็น LCD ตัว C นะ
LCD
ครับผม
เนี่ยยุคเดียวกันกับโทรทัศน์จอบางเลย
ครับผม
นะฮะจากโทรทัศน์ที่ก้นหนาๆนะท้าย
อืม
หนาๆออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็เหลือบางนิดเดียวโอ้โหเราก็เลยเรียกโทรทัศน์จอบางกัน
ครับผม จอ LED
แต่จริงๆมันคือ LCD
จอบาง LCD นะ
ถ้าเป็นคนทั่วไปจะมองวิวัฒนาการว่า
จอแบน
LCD กับ LED ก็คือพัฒนาต่อเนื่องกันมาแต่จริงๆแล้ว
ครับ
ถ้าเป็นศัพท์ทางช่างหรือนักพัฒนา
ครับ ครับ
LCD กับ LED คือจอชนิดเดียวกัน
คนละอัน ชนิดเดียวกันอ้าวเหรอ
ครับผม
อ๋อครับ
มันคือจอที่ต้องใช้ backlight panel ครับ
อืม
เป็นจอที่ต้องมีแผงส่องสว่างอยู่ด้านหลัง
ครับ
เพียงแต่ว่าทฤษฎีในการแสดงสีเนี่ยแตกต่างกัน
อืม ครับ
LCD ก็คือส่วนที่แสดงสีเนี่ยจะเป็น Liquid Crystal
ครับ
เป็นชั้นเซลล์ที่มี Liquid Crystal Liquid Crystal ตัวนี้เนี่ยมันจะรับสัญญาณแสงสีขาว
ครับ อือฮึ
แล้วมันมาแปลงสัญญาณตัวเองให้เป็นสีต่างๆได้
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ส่วนเป็น LED LED ก็จะเป็นจออีกชนิดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งต้องการแผงสีขาวยิงด้านหลังเหมือนกัน
ครับ
นี่เห็นไหมฮะ
อือฮึ
คือถ้าเราลื้อเอาแผงแสดงผลออกเนี่ย
ครับ
ทุกจอในโลกนี้
ครับมีแสงสีขาว
ยกเว้นเทคโนโลยีใหม่นะ
ครับ
จะเป็น backlight panel ก็คือมีแสงสีขาวยิงจากพื้นมาทั้งหมด จนกระทั่งมาถึงยุคหนึ่งครับ โทรศัพท์มือถือ
อืม
เราเริ่มจะผลิตเป็นโทรศัพท์มือถือใช่ไหมฮะ
ครับ
เราก็จะมีจออย่างจอบน iPhone เนี่ย ถือว่าเป็นจอที่ดีมากๆใช่ไหมครับ
ใช่ๆครับ
เป็นจอ IPS ผมลืมเล่าไปว่า พอเป็นจอ LCD เนี่ย เราสามารถกำหนดกระจกด้านหน้าให้เป็นกระจกแข็ง
อืม ครับ
แล้วเราก็เอาแผ่นที่เรียกว่า Touch Screen Panel เนี่ยแปะเข้าไป
แปะเข้าไปอ๋อ
แล้วทำให้มันสามารถจิ้มหน้าจอได้
อาจิ้มหน้าจอเมื่อก่อนจะใช้คำว่าจิ้มหน้าจอก่อนถูกไหม
เมื่อก่อนใช้ปากกาจิ้มไงตอนนี้ใช้นิ้วจิ้ม
ใช่ๆใช้นิ้วจิ้มได้แล้วอา
เป็นทัชสกรีน
ครับผม
แล้วพอมา iPhone ออกมานะครับ iPhone ก็ออกมาเป็นจอ IPS นะครับ
เนี่ยครับ
สังเกตว่าในยุคนั้นเนี่ยจอแบบอื่นเนี่ยสีสันไม่สดใสเท่าจอ iPhone IPS เนี่ยทุกคนก็ไม่เข้าใจอีกนึกว่ามันเป็นจออีกชนิดหนึ่งไม่ใช่ LCD
อืม
แต่จริงๆมันก็คือ LCD ครับ มันมีแต่สีเหมือนกัน มันไม่มีแสง
ครับ
เพียงแต่ว่าเทคนิคของมันเนี่ยคือ IPS เนี่ยย่อมาจาก In Plane Switching
ครับผม
มันจะมีแผ่นแสดงสีที่สามารถสวิตช์ได้ด้วยไฟฟ้า
อืม อืมอ๋อเป็นใช้ไฟฟ้าในการสวิตช์สี
ใช้ไฟฟ้าในการสวิตช์
อือฮึ
พอมันรับสัญญาณข้อมูลมา มันก็สามารถแสดงสีเป็นจุดพิกเซลต่างๆได้
อือฮึเออครับ
ใช่ไหมครับ เราก็ใช้บนมือถือกันมา ระยะหนึ่ง
ครับผม
เกือบ 10 ปีนะ
ไอ้ตัว
ตั้งแต่มีมือถือตั้งแต่มี iPhone รุ่นแรกเนี่ยใช้มาเกือบ
ครับ
10 ปี
ครับ
จนกระทั่งเราเริ่มมีจอชนิดใหม่ขึ้นมา AMOLED ครับ AMOLED คือ
อาพี่
LED ชนิดหนึ่ง แต่มันมีเม็ดส่องสว่าง
ในตัว
ในตัว
อ๋อมีแสงในตัวเอง
ใช่
อ๋อก็คนละ concept นะไอ้ตัวแรกก่อนหน้านี้คือต้องการเหมือนส่องแสงสีขาวมาก่อน
คนละสิ่ง ครับ ใช่ครับ
แล้วค่อยมาแปลงสีขาวนั้นด้วยอะไรก็แล้วแต่
ใช่ครับ
มาแปลงเป็นสีอีกทีหนึ่ง
ใช่
ในขณะที่ AMOLED เนี่ยมันสามารถสร้างสีด้วยตัวเอง
ใช่ คนที่คิดค้น AMOLED ก็คือยี่ห้อทางซ้ายครับ
โอเค
<laughs>
อ๋อเป็นคนคิด AMOLED ได้
ใช่ เป็นเจ้าแห่งจอชนิดนี้เลย
ครับ อืม
คนหลายคนอาจจะตั้งคำถามว่า เอ๊ะ แล้วจอ AMOLED ต่างจากบนทีวีไหมที่เป็นจอ OLED
ครับผม
นะฮะ OLED กับ AMOLED นี่หลักการเดียวกันเลย
ครับ
คือมีเม็ดส่องสว่างของสี
มีเม็ดส่องสว่างเอง
แต่ละพิกเซลเนี่ยสว่างได้ด้วยตัวเอง
แล้วก็กำหนดสีได้ด้วยตัวเอง
แล้วเวลามันดับนะฮะ มันดับได้สนิท
มันดำสนิท
เพราะฉะนั้นมันแสดงสีดำได้สนิทมากๆนะฮะ
อืม
สีดำมันจะดำเข้ม จอบน Android ก็เลยฉีกหนี นะฮะฉีกหนี iOS ไป
iOS ไปพอสมควรเพราะมี AMOLED
นะฮะหนีไปสักระยะหนึ่งเลย
ครับผม
จนสุดท้ายเนี่ยมาถึงสักประมาณยุค iPhone 11 มั้ง
ครับผม <chuckles> โอ้โห 11
<laughs> Apple ก็เลยตัดสินใจซื้อจอ
ต้องเปลี่ยน
OLED จาก Samsung
<laughs> คู่แข่งไง
ฮะ
ซื้อคู่แข่งเลยนะ
ซื้อครับ
ครับเพราะมันต้องใช้
จริงๆที่ผ่านมาเนี่ยจอ IPS เนี่ย Apple ก็ซื้อจาก Samsung นะ
อ๋ออ๋อของ Samsung อยู่แล้วใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ Apple เนี่ยซื้อจอจาก 3 ยี่ห้อ
ครับ
คือ Samsung LG
อืม
แล้วก็ Japan Display
ครับอ๋อ
ซื้อจาก 3 เจ้านี้เท่านั้น
อ่าได้ครับ
พอมาถึงยุคหนึ่ง Apple ก็หันมาใช้ OLED เพื่อที่จะมาสู้กับจอ
อ๋อ
AMOLED ใช่ไหมฮะ
อ๋ออ่าฮะครับ
ถัดมาอีกยุคหนึ่งครับนี่อันนี้เป็น
ครับ
OLED ละนี่ก็อยู่ในพวก
ครับ
iPhone รุ่นใหม่ๆ หรือว่า Android รุ่นใหม่ๆนะครับ
อืม
เราก็มาถึงอีกยุคหนึ่งทุกวันนี้นะครับ เหนือกว่า OLED คือ Mini LED 1 เม็ด OLED จะมีขนาดเท่ากับ Mini LED 25 เม็ด
โอ้25 เมตรโอ้โห
เท่ากับว่ามันเล็กกว่า 25 เท่า
โอ้โหเล็กมาก
25 เท่า
มันทำให้เกิดภาพคมชัดมากขึ้นเยอะ
มันทำให้จอเนี่ยสามารถควบคุมพลังงานได้ด้วย
ครับ อืมเพราะมันยิบยิบย่อยย่อยย่อย
ถ้าพี่ออสต้องส่องสว่าง 1 พิกเซล
ครับ
1 หลอด
ครับ
แล้วในนั้นมี
ใหญ่
25 หลอด แต่พี่ออสสามารถปรับการแสดงผล 25 หลอดนั้นตามความต้องการได้
ๆไม่ต้องสว่างสุดทุกเม็ด
ประหยัดไฟกว่าเดิม
อ๋อไม่ต้องสว่างสุดทุกเม็ดแต่ว่าแสดงรายละเอียดได้ดีกว่าเดิมด้วยแล้วยังประหยัดไฟได้ด้วยอืม
ถูก Mini LED อยู่ในไหน
ตอนนี้มีไหม
อยู่ใน iPad Pro
อ๋อ iPad Pro อืม
จอ iPad Pro วงการจอก็เหมือนกับวงการชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์
ครับ
จากคอมพิวเตอร์มาเป็นมือถือ แล้วจากมือถือก็มารวมกับคอมพิวเตอร์อีกทีนึงฮะ
<chuckles> วนไป
วงการคอมก็มาจากทีวีมาจอคอม แล้วก็มาจอมือถือทุกวันนี้จอมือถือกำลังจะวนกลับไปรวมกับเทคโนโลยีจอ
ครับ ครับ
ทีวี เพราะทีวีก็ต้องไปสู่
อืม
Mini LED เหมือนกัน
โอ้โห นี่คือตอนนี้คือ
วนมาบรรจบกันอย่างนี้
ตอนนี้คือที่สุดของ
ทุกครั้งจะเจอกันแบบสลังเฮโย
จอ โอ้โหสลัง โอ้โหไม่เตรียมเลยนะสลัง ครับโอ้โหจอ
ดีไหม
สนุกมากครับ
นะฮะสนุกไหมฮะ
สนุกดีครับผม
นะฮะผมเหนื่อยครับ